สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดกำลังทำรีวิวเครื่องหยอดข้าวโพดตัวรุ่นใหม่นะครับล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับตาม นโยบายของบริษัทพรเจริญช่างคิดที่เราจะพัฒนาต่อเนื่องนะครับแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ เอ่อเกี่ยวกับการหยอดข้าวโพดนะครับ อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ส่งออกต่างประเทศนะครับตามนโยบายนั้นนะครับวันนี้เราจะรีวิวเครื่องหยอดข้าวโพดหกแถว เอ่อหรือเป็นเรียกว่าเครื่องหยอดข้าวโพดเป็นแถวคู่นะครับตัวนี้ที่เราเห็นอยู่รุ่นนี้ครับเป็นสามคู่หรือเป็น หกแถวนะครับพร้อมถังปุ๋ยถังปุ๋ยก็จะสองใบนะครับถังปุ๋ยเกลียวปรับได้ถังเมล็ดก็รุ่นใหม่นะครับพร้อมล้อเหยียบนะครับครบชุดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถหยอดได้สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบอันนี้ระยะระวัง นี่นะครับระวังคู่นี้นะครับระวังแถวนะแล้วก็จาก ถังนี้มาถึงนี้นะครับสามารถตั้งได้ หกสิบห้า เจ็ดสิบแล้วก็เจ็ดสิบห้าเซนตอนนี้เราตั้งให้ลูกค้านะครับสามสิบห้า เจ็ดสิบห้า สามสิบห้าแล้วก็เจ็ดสิบห้าเซนนะครับตาม ระยะที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเรียบร้อยแล้วครับอันนี้วันสองวันเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าก็ทำรีวิวให้ลูกค้าไว้ก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถประกอบได้กับรถหกสิบแรงขึ้นไปนะครับน้ำหนักก็เกือบเก้าร้อยกว่าโลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับ ถังเมล็ดนะครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับถังเมล็ดบรรจุได้ สิบกิโลนะครับ อันนี้อยู่ด้านในนะครับถังเมล็ดพร้อมจานนะครับแล้วก็ลิ้น นะครับ แล้วก็ถังปุ๋ย ถังปุ๋ยก็ใส่ได้ ประมาณสองกระสอบนะครับใบหนึ่งใส่ได้สองกระสอบ อยู่ด้านในถังปุ๋ยนะครับ ใบกระทู้จานนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดเลยนะครับ รุ่นใหม่มีใบแซะคู่หน้าคู่หลังแล้วก็คู่ไหนนะครับทั้งหมดเป็นหกใบนะครับ ดินวันนี้ฝนตกลูกค้าอยากหยอดนะครับตัวรุ่นใหม่นะครับสามารถหยอดได้เลยนะครับไม่ต้องรอดินหมาดๆเพราะว่าใบแซะทั้งหมดนะครับที่เป็นหกใบนะครับทำงานพร้อมกันนะครับ แล้วก็ทำให้ดินมันจะไม่ติดนะครับ ใบกระทู้จานก็เป็นรุ่นใหม่นะครับพร้อมดุมมีหัวอัจจาระบีพร้อมนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอิสระนะครับทั้งหกแถวนะครับอิสระระวังแถวแล้วก็อิสระอยู่ในแถว ถ้าอยู่ในแถวนะก็ใช้สปริงตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าระวังแถวก็ใช้โชคนี้นะครับ สามารถให้ตัวได้นะครับพื้นที่ ถ้าไม่เสมอหรือพื้นที่สูงสูงต่ำๆนะครับการหยอดข้าวโพดนะครับการหยอดเมล็ดนะครับมันจะได้ความลึกสม่ำเสมอเพราะว่ามันให้ตัวได้หมดเลยนะครับ คานตอนนี้ครับสามคูณ หกนิ้วครับคานแข็งแรงถ้าเป็นหกแถวนะครับคานมันก็จะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ สามารถเลื่อนได้หมดเลยนะครับร่องสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบแล้วก็ระยะระหว่างร่องตอนนี้นะครับแถวเนี่ยเราตั้งไว้ที่สามสิบห้าเซนนะครับ อันนี้สามารถขยับได้สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้านะครับแล้วก็จากถังนี้มาถึงนี้นะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่เจ็ดสิบห้าเซนสามารถตั้งได้หกสิบห้า เจ็ดสิบแล้วก็เจ็ดสิบห้าเซนนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ พร้อมล้อเหยียบครับล้อเหยียบก็รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดล้อจักรก็รุ่นนี้นะครับคานค่อนข้างมันกว้างล้อจักรใช้สองชุดนะครับ ชุดนี้มันจะคุมสามแถวฝั่งนี้นะครับด้านขวาแล้วก็ชุดนี้จะคุมสามถังด้านซ้ายนะครับ เพราะถ้าเราใช้ล้อจักรตัวเดียวคานค่อนข้างมันจะกว้างนะครับ มีโอกาสที่ล้อมันจะไม่หมุนทีนี้ทำให้ล้อจักรใช้สองชุดนะครับ ถังปุ๋ยนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดปริมาณปุ๋ยตั้งที่ถังได้เลยนะครับ อยากได้ไร่ละกี่กิโลนะครับสิบโลสิบห้าโลยี่สิบโลสามารถตั้งได้เลยนะครับ เซนละสิบกิโลนะครับหมุนด้านซ้ายด้านขวานะครับ สามารถตั้งปริมาณปุ๋ยได้เลยนะครับ แล้วก็ถังปุ๋ยตัวใหม่ มีที่เก็บปุ๋ยที่ปุ๋ยที่เหลือนะครับหลังจากเราใช้งานแล้วครับไม่ต้องใช้มือควักออกนะครับสามารถเก็บ ได้เลยนะครับเปิดแค่ลิ้นอันนี้ดึงนะครับแล้วก็ปุ๋ยเก็บได้เลยนะครับ การเปิดปุ๋ยก็ง่ายนะครับเป็นฝาสไลด์นะครับถังปุ๋ย อยู่ด้านในถังปุ๋ยครับมีตะแกรงพร้อมนะครับถ้าเจอหินเจอปุ๋ยก้อนนะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้ครับมันจะช่วยไม่ให้ลิ้นข้างในนะครับมันจะแตกนะครับ อันนี้อยู่กับ ถ้าเป็นสามท่อก็มันจะมีสามตัวเลยนะครับ โครงสร้างนะครับลูกค้าดูได้แข็งแรงนะครับหูลาก สำหรับรถไถใหญ่นะครับว่ารุ่นนี้เหมาะกับรถไถหกสิบแรงขึ้นไปนะครับตอนนี้เราประกอบไว้กับรถ ฟอร์ดนะครับ หกพันหก หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับเพลาเดียวสองเพลาเพลาเดียวตั้งแต่รถหกสิบถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแรงนะครับสามารถประกอบได้นะครับ ขีดข้างรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็เก็บ ด้านในได้เลยนะครับตอนนี้ขีดข้างเห็นไหมครับ เวลาเดินทางมันจะไม่เกะกะนะครับแต่ถ้ารุ่นเก่าปกติมันก็จะ ออกมาข้างละประมาณห้าสิบหรือหกสิบเซนนะครับตัวขีดข้างตัวใหม่นะครับมันจะดันเก็บได้เลยเวลาเราจะใช้งานขันน็อตตัวนี้ออกนะครับเราก็สามารถดึงออกได้เลยครับ สามารถตั้งได้ว่าเราจะประกอบร่องเจ็ดสิบ หกสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าเซนนะครับขีดข้างให้เราได้ครับได้ครับ รุ่นนี้นะครับลูกปืนใหญ่นะครับเพลาก็ใหญ่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับลูกปืนก็เป็นนิ้วสองเพลาก็เป็นหกเหลี่ยมหนึ่งนิ้วนะครับ กระทู้ครับเหล็กเหนียวนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับแข็งแรง เจอดินเหนียวหรือดินที่มี หินนะครับสามารถหยอดได้เลยนะครับแข็งแรงนะครับ ถังเมล็ดเอ่อท่อเมล็ด มันจะอยู่ด้านนี้นะครับท่อปุ๋ยมันจะอยู่ด้านอยู่ด้านหน้าท่อปุ๋ยมันจะลงลึกกว่าเมล็ดนะครับ แปดถึงสิบ เซนนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากลงปุ๋ยข้างๆก็เอาดึงท่ออันนี้ออกนะครับ สามารถ วางข้างๆก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเพราะว่าบางพื้นที่เขาอยากให้ปุ๋ยลงข้างๆแต่จริงๆถ้าเราใส่อยู่ด้านในนะครับปุ๋ยมันก็จะไม่เจอเม็ดนะครับปุ๋ยมันจะลง ลึกกว่านะครับ ล้อเหยียบรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิด ล้อจักรล้อยางพร้อมบังโซ่นะครับ บังโซ่จะช่วยให้ล้อนี้ครับหมุนต่อเนื่องถ้าเจอเศษข้าวโพดเศษหญ้านะครับบังโซ่ตัวนี้มันจะไม่ให้ เอ่อ ยัดเข้าไปในโซ่นะครับเพราะว่าถ้ารุ่นแรกๆมันจะไม่มีบังโซ่ทำให้การ หมุนล้อนะครับไม่ต่อเนื่องถ้าล้อไม่หมุนต่อเนื่องเมล็ดกับปุ๋ยลงไม่ต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ ถังปุ๋ยใบหนึ่งใส่ได้ร้อยกิโลสองกระสอบสองใบใส่ได้ สี่กระสอบนะครับ สี่กระสอบก็สองร้อยกิโลถังเมล็ดนะครับถังหนึ่งใส่ได้สิบกิโลหกถังก็ใส่ได้หกสิบกิโลนะครับ ฤดูแล้งหรือพื้นที่ตรงไหนที่ มีระบบน้ำนะครับแนะนำรุ่นนี้นะครับผลผลิตก็ได้เยอะนะครับลูกค้าที่เอาไปใช้กัน นะครับผลผลิตได้เยอะกันนะครับเพราะว่าจำนวนแถว เพิ่มนะครับเพราะถ้าเราลองหยอดเจ็ดสิบ หกสิบห้าอย่างเดียวเลยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างมันจะจำนวนแถวมันจะน้อย ถ้าใช้วิธีหยอดคู่นะครับ ทำให้จำนวนแถวมากขึ้นแล้วก็จำนวนต้นก็มากขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสที่ผลผลิตได้ได้เยอะกว่านะครับหลายพื้นที่แล้วครับลูกค้าลองทำกัน หลายพื้นที่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะใช้ระบบน้ำหยด เอ่อระบบน้ำหยดหนึ่งเส้นมันจะเรียงได้สองแถวนะครับมันก็จะประหยัด ประหยัดเอ่อน้ำเอ่อเส้นน้ำหยดด้วยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเครื่องหยอดนะครับของเรามันจะมีทั้งหมด มี สามรุ่นนะครับ สามรุ่นสองแถวหนึ่งคู่แล้วก็สี่แถว สี่แถวสองคู่แล้วก็สามแถว เอ่อหกแถว สามคู่นะครับ สำหรับรถไถเล็กตั้งแต่รถสิบแปดแรงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแรงลูกค้าติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับโรงงานเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือลูกค้าอยากสั่งของติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ